หมู่เฮา วงดนตรีลูกทุ่งทารามา พร้อมที่สิทำการแสดงแล้วค่ะ
หนึ่งทศวรรษสร้างศาสตร์และศิลป์ บนพื้นแผ่นดินน้ำกาฬสินธุ์ถิ่นเมืองน้ำดำเราภาคภูมิใจอยู่ใต้ชายคาสถาบันชั้นนำสืบสานวัฒนธรรมมรดกอีสานให้ยังยืนยง เราทารมาศร่วมกันสืบสานปณิธานดำรงสิบปีที่ได้เสริมทรงมหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์ ถิ่นงาม
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แห่งถิ่นอีสานสืบปณิธานสร้างคนดีมีงานทำชี้นำสังคม ต้นมหาดต้นไม้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกต้นมหาดลงบนผืนดินมหาวิทยาลัยดังปลูกหัวใจแห่งชาติพันธุ์ ชาวประชากาฬสินธุ์อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยพระบุญญาแห่งองค์พระเทพของชาวไทย
เอาไปเอาไปเอาไปเก็บไปทั้งหลัง
เป็น บุญแผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรี เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น เทวาฟ้า ดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดีพระองค์เลอล้ำการถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลไกล เยี่ยมเยือนท้องไทยห่วงใย ไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะ ทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรง เป็นแก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตาข้าน้อยมั่นคง พสกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่งเทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี บุญของชาวไทยร้อยมาลัยถวายถวยเจ้า เอกองค์สยามทั่วเหล่า องค์บุญเจ้าเป็นมาลา หลวง พระองค์ท่านทรงงานเพื่ออีสานสุขเย็นทั้งปวงเหล่าเทวาเทพสถานฟ้ากวง ขอองค์แม่นสวงให้อยู่ดีมีแหง โอ้ ละนา โอ้ ละนา โอ้ ละนา โอ้ ละดว ทรง เป็น แก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พสกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่งเทิดทูนพระองค์ ศรีราชวงศ์ จักรี
ดังมณีเรื่องแสงแจงจรัส องค์สมเด็จเทพรัตน์สุรีศรี นับอนันต์พระมหาบารมี รัตนนารีศรีแผ่นดิน จังหวัดกาฬสินธุ์ดินแดนแห่งราชินีผ้าไหม เรื่องชื่อลือไกลคือผ้าไหมแพรวาเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงห่วงใย อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมผ้าไหมแพรวาวัฒนธรรมการทอผ้าของคนกาฬสินธุ์ สืบสานศิลป์มรดกทางวัฒนธรรมสู่ความเป็นสากล พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งทารามาขอสืบสานวัฒนธรรมผ่านเพลงลูกทุ่งกับบทเพลง
ฟากฟ้าสีครามน้ำเปล่าไหล หลัง ดังทานสวรรค์ ผูกหักสัมพันธ์สองเฮามัน มา ผ้าไหมแพรว่าต่างหักมันสื่อหักสัมพันธ์ไม่เสื่อมคลายบอกยอดดวงใจ น้องยัง รอคอย มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนา ก็เลิกจากงานคุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้านท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักบางจะกลืน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวันเธอกับฉันรักกันหวานชื่นเป็นบางโอกาสเรานัดพบกันกลางคืนว่ารักจะไม่เป็นอื่นจะยังจะยืนไม่จากไม่จรแต่พอไม่นานเธอจากบ้านเกิดเมืองเราทุ่งนา ดูช่างเงียบเหงา จากบ้านเราเข้าพระนครคงลืมเสียแล้วน้องแก้วเคยรักมาก่อนมันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าต้องจรจากฉันไกล แล้วต่อมาไม่นานเท่าไร ข่าวเธอนั้นหายไปก็กระจายอายคนแถวนั้น จะรอจนกว่าเธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้านฉันคอยเธอนานแสนนานไม่เห็นเธอนั้น ผ่านมาอีกเลย แล้วต่อมาไม่นานเท่าไร ข่าวเธอนั้นหายไปก็กระจายอายคนแถวนั้น จะรอจนกว่าเธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้านฉันคอย เธอนานแสนนาน ไม่เห็นเธอนั้น ผ่านมา อีกเลย
โอ้นออายเอ๋ย คึดฮอดเด คึดฮอดอายบ่าวพี่สายคนรอ คึดฮอดออดอ้อนเส้นสอ คนเคยเกล เที่ยวเว้นน้องนางล่าไปอยู่เซอ สั่งมาป้าน้องไว้ เฮ้อเปลวด่าอยู่ผู้เดียว เหลวไปถึงโขสะพานใหญ่ เทพสุดาก็มีพอ หม่นอายออนเส้นส่อซึ้งตึงเจอมีเคยวางกลับมาซากลับมาหาคำแพงนาง น้องยังคงคอยอายสี่ส่ออ่อนอยู่สุขคำแล อายเอ้ยอายเอ้ย
มนต์เสียงสอ อ่อน เสี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงา ฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้โน ส่งเสียงซอ มาเคล้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ อ่อนอีไหลอ่อนอหลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดผลสีทรงตามลมอยากเด้และอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นอมตากลมแววแต่เสียงไอสีซอฝากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนคอยท่าเขาลงมนเดพีคนคอยท่าเขาลงมนเดพีก็หนึ่งไอ้มือนี่ฟังซอไอส่งมาเหมือนกับบ้าโดนนะจังอันอย่ามาเป็นคือหลงกวงนำแรงเสาเสาในบ้านก็คือกันนอพีเสาในบ้านก็คือกันนอพีสองบุญสองปีก็ซอไอบ่ดังหรือหากตั้งใจเปลี่ยนให้หันยานว่าเป็นอันกินและบ่งนำซออายมนมัดใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนซอละอ่อน
เอ อ่อนเอสับสายลายหาวแท้พี่ สับสายลายหาวแท้พี่จังแม่นอายสีวันนี้แท้นอซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเขยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเขยอีพอมาไว้อ่อนอ่อนละสีซอลองน้อง
เอารอไอ้รอน้องยังรออยู่กาฬสินธุ์เสียงสลายเสียงมุนเย็นเสียงสลายเสียงมุนเย็นบ่เป็นอันกินแน่นอนเลือดอายหักป่าพี่ชายคนคอยที่โซคิดฮอดพี่ชายลงบนเสียงโซ ฮะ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 
สุดท้ายนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งทารามาศจากโรงเรียนลำปลายมาศขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่จัดกิจกรรมดีๆให้พวกเราได้แสดงออกขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งหนึ่งหน่อยแล้ว นักดนตรีทุกท่านครับพร้อมกับนักแสดงทุกคนครับทุกคนจัดแถวได้เลย
ไม่เป็นธรรมดาค่ะสำหรับเสียงเชียร์โรงเรียนลำปลายมาศค่ะ
สำหรับนะครับโรงเรียนลำปลายมาศนะครับนำโดยท่านผู้การประภาสสนิทรำครับแล้วก็ควบคุมการแสดงฝึกซ้อมโดยคุณครูปานิสราบัวชัยและกำลังใจที่สำคัญที่สุดครับกองเชียร์จากทุกท่านที่อยู่ทางบ้านและกองเชียร์จากพวกเราทุกคนที่อยู่ด้านหน้าเวทีกลางแห่งนี้ปรบมือและกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งหนึ่งด้วย